พี่น้องบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องดราม่าเรื่องชุดแอนอรดี แต่ละชุดฝ่าย costume พี่น้องเป็นอย่างกันท่านี่พี่น้องจ้าสอบบอสบอยแล้วก็ว่าดราม่าเรื่องชุดซอแอนอรดีแล้วก็บอกว่าทุกชุดแล้วผ่านการตรวจสอบเบิดแล้วพี่น้องจากบอสบอยดราม่าเรื่องชุดแอนอรดี แต่ละชุดฝ่าย costume จะนำมาให้ผมตรวจดูความเรียบร้อยก่อนให้แอนใส่อย่าเปรียบเทียบกับศิลปินอื่นครับ เพราะ character ไม่เหมือนกันและการแต่งตัวของแอนในแต่ละสถานที่ก็จะแตกต่างกันออกไปครับงานที่เป็นทางการเราก็จะไปอีกลุคหนึ่ง เรียบร้อยผ้าไหมผ้าไทยเราก็มีครับงานในสถานที่ต้อง entertain ผับหรือคอนเสิร์ตเราก็จัดไปอีกลุคหนึ่ง ให้เข้ากับงานและโดยมาก งานของแอนชั่วโมงนี้ก็จะเป็นงานในผับสถานบันเทิงหรือคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ ชุดก็จะเป็นแนวเซ็กซี่เปิดนิดเปิดหน่อย แต่ที่ท่านเห็นเป็นสีเนื้อมันเป็นผ้านะครับ มันไม่ใช่เนื้อจริง ท่านเห็นในวิดีโอท่านไม่ได้ไปเห็นด้วยตา อาจจะมองว่ามันสั้นมันโป๊แต่ทุกชุดเรียบร้อยเหมาะสม ผม confirm ที่สำคัญปีนี้ใช้งบประมาณตัดชุดนักร้องแอนอรดีเยอะมาก เพราะไปแต่ละสถานที่ก็ต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแนวให้เหมาะให้ใหม่และก็มีสีสันอยู่เสมอเซอร์ไพรส์ผู้ชมเป็นกำไรให้กับคนดูในทุกทุกเวทีสคริปต์ก็เปลี่ยนบ่อย รูปแบบการแสดงก็เปลี่ยนบ่อย ชุดก็เปลี่ยนบ่อย ทั้งหมดนี้คือการลงทุนคือการสร้างสรรค์เพื่อตอบแทนผู้จ้างและผู้ชม ฉะนั้นแล้ว ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันที่นั่น ไปดูด้วยตาไปฟังด้วยหูนอนดูในโซเชียลกับไปสัมผัสงานจริงต่างกันมาก ลองไปสักครั้งนะครับ พี่น้องบอสบอยแล้วก็บอกว่าให้ไปสัมผัสหน้าเวทีเบิ่งเด้อบ่แม่นเบิ่งแต่ในโซเชียลมันต่างกัน เห็นเป็นสีเนื้อนั่นก็บ่แม่นเนื้อแท้เป็นนั่นผ้าเด้อพี่น้องจ๋าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องจ๋ายายนิ้งก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องท่านนี้บอกว่าสวยงามมากไม่มีใครไม่เหมือน เพราะเป็นการลงทุนที่สูงมากค่ะ ใครจะดราม่าอะไรฉัน no สน no care เพราะว่าลูกสาวฉันสวยและน่ารักที่สุดจบ แม่นเนาะพี่น้องจ๋าชุดสาวเนาะสวยงามมากค่ะ เหมาะสม ถูกกาลเทศะเวลาดูการแสดงน้องตื่นเต้นมากเวลาเห็นน้องใส่ชุดใหม่ๆ ส่วนใครดราม่าไม่ต้องไปสนชีวิตเขาหรอก เอาชีวิตเราดีกว่าดีก่อน ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านทรมานก็บล็อกไปชีวิตคนอื่นดี จนสะเทือนใจตัวเอง ทนไม่ไหวก็ลองกลั้นหายใจดูค่ะ พวกที่ชอบดราม่าแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าบอสบอยแล้วก็ทำไหนใครอ่านครบทุกบรรทัดยกมือครับอสันพี่น้อง ยกมือด้วยพี่น้องหุ่นสวยแต่งตัวดีไอดอลในการลดน้ำหนักเลยค่ะซอแอนอรดี พี่น้องแม่นอีหลีสวยงามสุดยอดค่ะพี่น้องหุ่นก็ดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆเด้อบอสบอยซอแอน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย